สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะฮะ ข้างล่างก็เป็นถนนพหลโยธินนะฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 19 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็เป็นช่วงใกล้สิ้นปีนะฮะ รถก็เริ่มติดนะฮะ เมื่อกี้ผมก็นั่งรถออกมาจากบ้าน รถก็ติดนะฮะทุกคน ติดตั้งแต่ถนนนาคนิวาสยันลาดพร้าวเลยนะฮะทุกคน ติดหนักแบบนี้นะฮะ เพราะว่าสิ้นปีนี้เอาจริงๆก็มี 2 เทศกาลนะครับ แล้วก็มีวันหยุดยาวหลายวันเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ต้นเดือนก็มีวันหยุดวันพ่อแห่งชาติ มีวันหยุดรัฐธรรมนูญ แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะฮะ วันที่ 25 ธันวาคมนะครับ 31 ก็วันสิ้นปีนะฮะ แล้วก็วันที่ 1 มกราก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินห้างเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวในบรรยากาศของคริสต์มาสนะฮะ ขวามือนี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS 5 แยกลาดพร้าวนะฮะทุกคน ผู้โดยสารก็เยอะนะครับในวันนี้ เดี๋ยวเราเข้าเซ็นทรัลลาดพร้าวกันเลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับพวกร้านขายน้ำหวานแล้วก็ขนมปังนะฮะ ซ้ายมือก็เป็นร้านกาแฟสตาร์บัคนะครับ ก็เคยมากินที่นี่อยู่นะฮะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะฮะสำหรับร้านกาแฟสตาร์บัคนะครับ ก็สำหรับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ ก็เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับ ตอนเย็นๆหลังเลิกงานแบบนี้นะฮะ คนก็มาเดินเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกร้านขายขนมทั้งแถบเลยนะฮะ นี่นะครับต้นคริสต์มาสนะฮะ ไฮไลท์นะฮะของเซ็นทรัลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อไอศครีมก่อนนะฮะ เดลี่ควีนนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านขายพวกเครื่องสำอางนะครับ เครื่องสำอางทั้งนั้นเลยนะฮะ ข้างๆก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายนะครับ แจ็คเก็ตก็มีนะฮะ มีชุดสูทด้วยนะครับ มีร้านขายรองเท้าด้วยนะฮะ รองเท้าผ้าใบนะฮะ สามารถใส่ไปวิ่งไปออกกำลังกายหรือไปทำงานได้นะครับ มีร้านขายกระเป๋าด้วยนะฮะ กระเป๋าแล้วก็รองเท้าเอาไว้ใส่สำหรับไปทำงานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อไอศครีมก่อนนะฮะ ไอศครีม Dairy Queen นะครับ ก็มีคนเข้าแถวยาวพอสมควรนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะฮะ ขายเสื้อแจ็คเก็ตนะฮะ สามารถใส่ในช่วงบรรยากาศแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันกรมอุตุก็พยากรณ์นะครับว่ากรุงเทพก็จะอากาศเย็นลงนะฮะ วันนี้ก็มีลมแรงๆบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ปริมาณฝุ่นพิษ PM 2.5 ก็ลดลงนะฮะ เมื่อมีลมพัดผ่านนะครับ หรือว่าถ้าใครจะไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะ หรือว่าไปภาคเหนือไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายก็สามารถซื้อได้นะฮะ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับไอศครีมโคนของ Dairy Queen นะฮะ เป็นไอศครีมโคน dip นะฮะ ราคาอยู่ที่ 25 บาทนะครับ จริงๆผมก็จะสั่งเนื้อไอศครีมข้างในเป็นช็อกโกแลตนะฮะ แต่ว่าพนักงานบอกว่าช็อกโกแลตหมดนะฮะ ก็เลยได้เนื้อข้างในเป็นวานิลานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านขายชุดราตรีผู้หญิงนะฮะ สามารถใส่ไปงานได้นะครับ มีร้านขายเลโก้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นโมเดลเกี่ยวกับสนามบินนะฮะ เหมือนอันนี้รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นรถรับส่งระหว่าง terminal กับสนามบินนะฮะ ตอนนี้ก็มีตัวช่วยนะฮะเข้ามาก็คือรถไฟนะฮะที่วิ่งระหว่าง terminal นะฮะ ไม่ใช่รถไฟเข้าเมืองนะฮะ เป็นรถไฟที่วิ่งระหว่าง terminal นะครับ ก็คือจากสนามบินไปที่ terminal เพื่อเข้าตม.นะครับ ตรงนี้ก็มีขนมคริสต์มาสเยอะแยะเลยนะฮะ มีพวกเบเกอรี่ต่างๆ คุกกี้นะครับ สามารถซื้อไปกินได้นะฮะ หรือว่าซื้อไปฝากคนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกร้านขายโทรศัพท์ทั้งนั้นเลยนะครับ ซ้ายมือก็เป็น DTAC นะฮะ นี่นะครับ DTAC นะฮะ แล้วก็มี AIS นะครับ ถัดไปตรงนู้นก็เป็นธนาคารนะฮะ ก็มีธนาคารธนชาตนะครับ ข้างหน้าก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ หรือว่า SCB นะครับ ข้างๆไทยพาณิชย์ก็เป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ ขวามือก็เป็นธนาคารกรุงเทพนะฮะ มีธนาคารทิสโก้นะครับ แล้วก็มีธนาคาร UOB นะฮะ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน เกียรตินาคิน ทั้งแถบนี้ธนาคารหมดเลยนะฮะ ล้อมรอบด้วยร้านขายโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวเราลงข้างล่างกันนะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปโซนต้นคริสต์มาสนะฮะทุกคน ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นะครับ ข้างล่างก็มีร้านอาหารมากมายนะครับ มีร้านอาหารไทยด้วยนะฮะ ชื่อร้านคำพูนนะฮะ รู้สึกจะเป็นร้านอาหารเหนืออีสานนะครับ MK อยู่ด้านหลังนะฮะ ที่เหลือนี่ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ มีร้านเซนด้วยนะฮะ เซนซูชินะครับ ขวามือนี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเด็กนะฮะ แล้วก็มีเสื้อผ้าวัยรุ่นด้วยนะครับ เสื้อผ้าเด็กที่แบบโตขึ้นมาหน่อยนะฮะ ไซส์ประมาณประถมนะฮะ ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 นะครับ ขวามือก็เป็นพวกร้านขายรองเท้านะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านขายชุดผู้หญิงนะครับ ข้างหน้าก็มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปนะครับ มีหมีตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสทั้งหมด 4 ต้นเลยนะฮะ สามารถมาเช็คอินถ่ายรูปได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าผู้ชายนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเสื้อเชิ้ตนะฮะ เอาไว้ใส่ออกไปข้างนอกไปทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ ขวามือนี่ร้านขายกระเป๋านะฮะ แบรนด์เนมนะครับ ขวามือนี่ก็เป็นพวกร้านขายเสื้อผ้านะฮะ ตรงนี้ก็มีของกินขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีปู มีมันกุ้ง น้ำพริกไข่ปูนะครับ อาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับ ซูชินะฮะ คำละ 15 ถึง 20 บาทเท่านั้นนะครับ 25 บาทก็มีนะฮะ 30 ก็มีนะฮะ 30 นี่น่าจะเป็นปลาไหลนะครับ ปลาไหลต้องราคาสูงนิดนึงนะฮะ มีสตรอเบอรี่ด้วยนะฮะ ผลไม้เสียบไม้นะครับ ก็มีหลายไซส์นะฮะ S M L XL นะฮะ ขายเป็นไซส์นะฮะ เริ่มต้นที่ 40 บาทนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 200 บาทนะฮะ 120 ถึง 200 นะครับ
สั่งได้เลยนะคะ
มีหมูทอดด้วยนะครับ
สั่งได้เลยจ้า
ฝั่งนู้นก็เป็นข้าวหน้าปลาแกะนะครับ มีเจบีลูกชิ้นปลาเยาวราชนะฮะ อาหารเหนือก็มีนะครับ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มนะฮะ ไส้อั่วมีหรือเปล่าครับ ไส้อั่วหมดแล้วนะฮะ เหลือแค่แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มนะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้กินอาหารเหนือก็ได้บรรยากาศนะครับ นี่นะครับต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นะฮะไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับ ก็มีน้องๆหนูๆมาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เด็กๆก็ชอบกันนะฮะต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นะฮะ ก็สามารถไปถ่ายได้นะฮะที่เซ็นทรัลทุกสาขาใกล้บ้านนะครับ เซ็นทรัลอีสต์วิวก็มีนะฮะวันก่อนก็เพิ่งไปเซ็นทรัลอีสต์วิวมานะฮะเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะครับ โดยในปีนี้นะฮะเซ็นทรัลก็มาในธีมของโปเกมอนนะฮะหรือว่าปิกาจูนะครับ แต่ถ้าอยากได้บรรยากาศดีๆหน่อยนะฮะ อยาก ได้อรรถรสมากกว่านี้นะครับ ต้องไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะมีลานกว้างๆนะครับ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง มีศิลปินมามอบความสุขนะฮะ แล้วก็มีซุ้มหลาย ๆ ซุ้มที่มาออกร้าน แล้วก็นำเกมสนุกๆมาให้เล่นด้วยนะครับ อันนั้นต้องไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไปง่ายๆนะครับ นั่งรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีสยาม หรือว่าลงชิดลมก็ได้นะฮะทุกคน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นชั้น2นะฮะ จะพาเพื่อนๆไปดูมุมสูงของต้นคริสต์มาสนะฮะ ข้างหน้าเป็นพวกร้านขายเครื่องสำอางหมดเลยนะครับ เพราะว่า ไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คือ ต้นคริสต์มาสนะฮะ ช่วงใกล้เทศกาลใกล้สิ้นปีแบบนี้คนก็มาเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวเยอะเลยนะฮะทุกคน ปกติเอาจริงๆก็ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะฮะไม่เคยเยอะขนาดนี้เลยนะครับ เพราะว่าหลังๆนี้เอาจริงๆคนก็อยู่บ้านมากขึ้นนะฮะ เดินห้างน้อยลงนะครับเพราะว่ากำลังซื้อก็มี น้อยลงนะฮะ
แป๊บขอดูกระเป๋า
หลังๆตั้งแต่ ยุคโควิดมา หรือว่าก่อนโควิดด้วยซ้ำนะฮะคนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านกันแล้วนะครับ คนก็จะออกมาก็ช่วงเทศกาลนะฮะช่วงสิ้นปีบรรยากาศแห่งความสุขแบบนี้นะฮะถึงจะออกมากินข้าวบ้างมาช้อปปิ้งบ้างนะฮะเพราะว่าก็มีโปรโมชั่นต่างๆเป็นของขวัญให้กับลูกค้าช่วงสิ้นปีนะฮะ นี่นะครับต้นคริสต์มาสนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นชั้น3นะฮะจะพาไปดูยอดของต้นคริสต์มาสที่ชั้น3นะครับ ขวามือก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าผู้ชายนะฮะ ข้างหน้าก็มีร้านขนมอาร์ติแอร์ด้วยนะครับทุกคน ข้างบนส่วนใหญ่ก็เป็นร้านเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือหมดเลยนะครับ ขึ้นมาก็เจอทรูนะฮะข้างๆทรูก็มีร้านบานาน่านะครับตรงนู้นก็มีร้านอาหารซิสเลอร์นะครับ ข้างบนจริงๆก็ขึ้นไปได้อีกนะฮะไปเจอกับฮอนะฮะที่เอาไว้จัดงานนะครับ ข้างบนก็มีฮอนะครับเอาไว้จัดงานคอนเสิร์ตนะฮะ ก็มีมหกรรมอาหารมาจัดที่นี่ด้วยนะฮะ ปีที่แล้วก็มางานครัวคุณต๋อยที่นี่นะครับงานครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปนะฮะ ปีนี้นะฮะก็มีงานครัวคุณหรีดแต่ก็ไม่ได้มานะครับตรงนี้ก็มีร้านกาแฟอเมซอนนะครับคาเฟ่อเมซอนนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกร้านเสื้อผ้านะฮะ ร้านเสื้อผ้าเอาไว้ใส่สำหรับ วิ่งออกกำลังกายนะฮะ ตอนเย็นก็สามารถซื้อแบบนี้ไปได้นะฮะ เลิกงานก็เปลี่ยนชุด ไปออกกำลังกายไปวิ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกร้านกระเป๋านะฮะกระเป๋าเงินกระเป๋าใบใหญ่นะครับ เอาไว้ใส่ ของนะฮะ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้ใส่ของ ที่สำคัญติดตัวเวลาไปทำงานได้นะครับ ตรงนี้ก็มีร้านขายรองเท้าแตะนะฮะนี่นะครับต้นคริสต์มาสนะฮะยอดของต้นคริสต์มาสนะครับ ก็ดูสวยงามเลยนะฮะทุกคน ถ้าถ่ายสูงๆแบบนี้ก็จะได้บรรยากาศดีนะครับ สวยนะฮะ ตรงนี้ก็มีพวกร้านขายเครื่องประดับนะฮะ แหวนต่างหูนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะ มีร้านขายรองเท้ากีฬาด้วยนะครับ เอาไว้ใส่วิ่งนะฮะตอนเย็นนะครับ หลังเลิกงานนะฮะ พวกนี้ก็ร้านขายเครื่องประดับหมดเลยนะครับ มีร้านขายแว่นตาด้วยนะครับ ร้านทองก็มีนะฮะทุกคน พวกนี้ก็เป็นร้านทองหมดเลยนะฮะ ข้างหน้าก็มีเสื้อผ้าขายเยอะแยะมากมายนะฮะ ซ้ายมือก็เป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะครับ เป็นเสื้อเชิ้ตเอาไว้ใส่สำหรับไปทำงานนะฮะ มีกระเป๋าด้วยนะครับ กระเป๋าต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นพวกชุดนะฮะที่เอาไว้ใส่เดินเขานะครับ เพราะว่าอุณหภูมิข้างบนมันสูงนะฮะ ต้องใส่แบบนี้นะฮะ บางทีขึ้นไปเราเจอหมอกนะครับ เพราะว่าอากาศข้างล่างกับข้างบนบางทีมันก็ไม่สมดุลกันนะฮะทุกคน เวลาจะขึ้นดอยไปเดินบนเขานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงดีกว่านะฮะ เพราะว่าผมเองก็จะกลับแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าคนเดินเยอะนะฮะในวันนี้ ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นชั้นใต้ดินนะครับ
แม่แบบว่าอยู่
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะฮะวันนี้คนก็มาเดินเยอะจริงๆนะฮะเพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลแล้วก็ใกล้ช่วงสิ้นปีด้วยนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ